สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เมนูแมวจะพามาชม เขาหว่านแหกันค่ะ เขาหว่านแหที่สระหน้าบ้านเลยเนาะ ชมกันหน่อย มีหมาน้อยตามมาด้วย เอ
ไรเลย
ดูเขาหว่านแหกัน มีหมาน้อยตามมาด้วย <laughs> ตัวเล็ก <laughs> ตัวน้อย ตามเจ้าของมาด้วย
เจ้าวานรอดแหไงวะ บอกว่าอย่าพูดดังมันจะรู้
นี่ไหม ชื่ออะไรอะ
อ๋อชื่อไอ้หมูยอครับ
หมูยออันนี้ เหมือนเตี้ยฝั่งโน้นเลย
เอานะ
หมูยอหมูยอไอ้หมูยอ หมูยอไปดูนู่นนี่ไป สวัสดีครับผมชื่อหมูยอครับ นี่นี่นี่ ไปไปจับปลามาดิ จับปลามาดิ ปลามาดูดิเอ๊ะ นี่เดี๋ยวดิแผลแรกครับแผลแรก นี่เขาวางกันกี่คนหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดคนเนาะ เฮ้ยดูสิ <laughs>
เตรียมเตรียมครับพี่น้อง
ไม้อะไม้
คนลำไย
<laughs> อืม โอ้ไม้ครับไม้ <laughs> ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กตาม วันนี้พามาดูเขาหว่านแหกันเนาะหน้าบ้านเรา เฮ้ยจะได้ปลาโอ้ยได้อยู่โน่นว่าตะเพียน โอ้ได้ตะเพียนอยู่ นี่ไม้ครับไม้ นี่ไปดูปลาไปดูปลาหน่อย โอ้โหไม้เต็มเลย ใบปลาตะเพียนนะ ตัวใหญ่นะ
บางไซส์ไซส์นี้
เออ
ไม่น่าเกลียดหรอก
เออกำลังกำลัง
วัยรุ่นนี้ เอ๊ะวัยรุ่นนี้
หนูปักเบ็ดก็ได้เยอะอยู่นะปลาบูอีกปลาบูเยอะ อืม
พี่เจ็บตั้งแต่เพี้ยนบ่
ปลานิลก็เยอะนะตัวใหญ่
อ๋อ
เออแต่มัน
ปลานิลก็มีนะ
อยู่ลึก
มันยังไม่ได้
ปลานิลตัวใหญ่เนี่ย
เออปลานิลตัวใหญ่
ตัวนี้เลย
โอ้
นี่ปลานิลน่ะมี
ตะเพียนไซส์เนี้ยเพียบเลย
มันยังไม่ถูก
ปลาทับทิมปล่อยแต่ตัวเล็ก
ตอนที่เราเหวี่ยงอาหารนะโอ้โหมันขึ้นมากินปลานิลน่ะตัว
<laughs> ไซส์ใหญ่
โอ้เตียนออเตอร์ใส่เนี่ยโอ้ใส่นี่จริง
สวยนะเนี่ยนะ
เดี๋ยวเอาไปทำปลาต้มอ่ะไม่ยากหรอก
เออ หนูปักเบ็ดอะได้เต็มเลย ได้เนี่ยได้ได้แต่ปลาตะเพียนกับปลาเนี่ยปลาบูเยอะ
อ๋อ
ปลาบูไซส์ใหญ่เท่าแขนน่ะเยอะ ไอช่อนก็เยอะ
มือข้างๆเลย
<laughs>
เออมาว่าจะแห่มูนะมุย
เออตัวใหญ่ อืม
แกเอาขึ้นทีเดียวแล้ว
นี่ขนาดแหเดียวนี่เนี่ย
เออ
สี่ตัวห้าตัว
เออ
เออ ตัวใหญ่เลย
โน่ โน่เราให้หนูบูเนี่ย
<laughs> ดูหมา
บอกให้เก็บกิ่งไม้
หมาน้อย
เรียน
อืม ไหน บ้านไหนสวยด้วย
เปลี่ยนมุมมุม
เออ
โทษโทษได้ทุนอยู่แพงของ
<laughs> กี่มะม่วง อ๋อแพร สวยอะ
มันต้องหวานไล่กัน
มันต้องเอาเพเพ
เออ
อืม
ลงกลาง
เพนำด้วยก็บอกว่า
มันอยู่ตรงกลาง
ครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หลานเอาเพมาให้
ให้เอาแพ
เออ
เออให้เขาเอาแพมาเลยเอาแพลง
โทษสุกุดูครับ
เยอะนะปลานิลตัวใหญ่ไอ้บูอะตัวใหญ่กว่าแขนหนูอีกหนูปักเบ็ด
ไปเลย ถ้าไปกวนกลางอ่ะ
เพราะว่าปลาปลาอยู่กลางเรา
ได้บ่อย
ถ้าเราไปกวน
ระวังระหว่างไม่ถูก
อืม
กลางปุ๊บ อย่าริมริมนะเอาไม้ขึ้นก่อนริมนะนะบอก
โอ้โหรักตีนู่นไอ้แมวเทหมดตู้นายนู่ ครับ ตัวอะไรโมเค จนรักแก
ได้เหรอปลาบูเนี่ยบอกว่าปลาบูใหญ่เยอะ ปากเบ็ดได้ปล่อยบ่ <laughs> ไม่ได้กินมันเลยปล่อย ตัวใหญ่ โอ้ ไอ้เคล <laughs> ง
วันนี้ไม่ผิดหวัง
ไม่มีลำไยค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่อัดไม่ไม่ไอ้นี่
ไอ้ยาวไปกินลำไยป่ะ
ไม่อัดมันลอย
ไปติดมาด้วยเลยยาว มีเอ็มกินลำไยป่ะ
โอ้ยได้โดใหญ่
โอ้ยยาวนี่ลำไยไอ้
ได้ขอนลอย เอ๊ะ โอ้
ขัดใจ
อะไรเนี่ยกระดี่เหรอเรื่องอะไร
เขาได้ปลาใหญ่อันนี้ได้ปลาน้อย
<laughs> มันอยู่ทั้งคอกเลยป่ะเนี่ย
เออ ยกคอกเลย
เจยุเทยุ เออพี่เนี่ยโทรศัพท์เนาะ น้ำเธอเอว
มันหนีเข้ากลาง
แผลนี้แผลลุง
โอ้เราลังหันเกลียสายเงา น้ำกี่เม็ดเนี่ย
ห้าเลยมั้ง ตอนถ้าเต็มเนี่ยตลิ่งนี่ห้าเมตรหรือเปล่าหรือสี่เมตร
ครับ นี่
เขาขุดไปถมนู่นไงทางโน้น <laughs> ลึกลึก
โอ้ยมืออัดโอ้โห ลึกบองตัวเวียมเต้าไอ้ไตรมุดเลย
เอาซักคนเขาหน่อย
แล้วตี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 อยู่เงือบ สวย
อันนี้ก็หมากับป่าน้อย
บอลแล้วเตียน ไอ้โน่นปลา
ป่าน้อย
เจ็บเมฆก็เตียน
ใช่ละถึงกลางบ่อละ <laughs> โอ้ <laughs> ลง
น้ำลึก
ต้องเอาแพก่อนรอแพก่อน สั่งมากี่แพ
มาแล้วบอกว่าน้ำตื้นนิดเดียวเองบอก นู่น
เสียหลาย
ทำไมยอมลงดูเนาะ
บอกให้ลงเอาไม้ขึ้นยังไม่ลง
ไกลเลยเนาะผมอยู่ลำดวน
สาวสาวสาว ลุ้นลุ้น มาเลยปลาตะเพียนปลานิลสิบตัวไปเลย
เกรบมันเนี่ย
นี่เรา
โอ้นี่ฉันรำลาที่นี่
เออเงียบกริบ ได้ตัวน้อย
มาจากปัดติ้ว
<laughs> เออไม่ต้องแกะเลยหล่นเลย <laughs> ตัวเล็ก
งานยังไม่เสร็จเลย
เขาก็ดี ก็ดีด้วยนะ
ลำไยหายทองคำ
<laughs> ไปไปช่วยแกะปลาปะเนาะ
จะโดนด้วยป่ะ
ก็ดีทอดกรอบ <laughs> เสร็จแล้ว มาดูหวานแหด้วย
แบงเหด้อ แบงเห หน้าแบงอ่ะ โอ้ย
โอ้เริ่มได้แล้วเขาไล่ปลาตรงกลาง <laughs> ขอบตะลิงไปเลย หมาง่วง หมาง่วงแล้วหมาง่วงแล้ว เดี๋ยวเราจะดูปลาในกระชังกัน ได้ไหม โอ้ได้ อ่า มานี่มานี่มานี่ <laughs> มาทางนี้ <laughs> เฮ้ย โอ้ได้อยู่ เออ เอ้ยตามเด็กๆไปดู ไปดูปลาตะเพียนเราหน่อยสิ แขวนไก่ดูดิ ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กดูปลาใหญ่หน่อยสิเรา ไอ้
ยาวยาว สองตัวตัวพี่ เออเฮ้ย
เอ้ยนี่อะไร
สรัญเยอะ
สาม สอง ปลานิลไงปลานิลฟวง ออนพี่เขาว่าไงไอ้ออนพี่เขาอะ เอ๊ะอ้อนพี่เขา อืมฮึอืมฮึอืม
เราเต้า น้ำเขาเอวเขาเอว
อ่า ชูนะครับ <laughs> ยกให้ดูหน่อย ยกให้ชมหน่อย โอ้ย เต็มเต็ม อืม เยียบ <laughs> กระชังหนึ่ง
ตามตู้เลยมาลา
<laughs> กองเชียร์
เออนู่นหายเต้าเฮ้ย
<laughs> ลูกน้องช่วยแกะช่วยงับหางแล้วเนี่ยคาบไปลงกระชังเลยเนาะไป แล้วคาบไปเลยเออนั่นแหละคาบหัวเลย
ไว้โต๊ะ
<laughs> เอาเลยเอาเลยคาบหัวไปเลย ใส่กระชังนู่นเร็ว <laughs> เอาเร็วจับไว้จับไว้เร็วจับไว้ <laughs> เออนั่นแหละงับเลยนั่นน่ะ <laughs> อ่ะไปเลยช่วยพี่เขาเลย ช่วยข้าไปตัวหนึ่ง <laughs> ดีใจดีใจเดินไปส่ง หมาน้อยหมาน้อย
กองเชียร์ให้ทั้งวัน
<laughs> แหเหลืองสายเหลือง เอ็นเอ็น
ป่าแม่เผาเขาโดน
ดูดูดู เออ ได้กี่ถุงนี้ แห เออ <laughs> ไม่มีตายเลยเนาะเอ็นหมดเลย สดสด <laughs> ได้เยอะอยู่กี่กระชังเลย
ห่าง
โล
อ่า เยอะตัวใหญ่ๆ <laughs> นี่นี่อีกอีก <laughs> เออ
ลาไปบานจะได้กิน
อ๋อ ไอตัวน้อยไอตัวน้อย <laughs> อ่ะมีสองถุงเหรอ อืม เอ้ย ได้อยู่ก็ได้เยอะเอาเอาลงไปเลย เจ้าตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็ก ค่ะ ได้เยอะอยู่เนาะ อ่า ในเป็น ผลงานบ่อนี้เท่าไหร่นะเขาขายเท่าไหร่สามพันเหรอบ่อเนี่ย อืม สามพัน บ่อลึกเนี่ยสาม
ปลาไม่ได้ครึ่งสระ
<laughs> มันลึกเนาะ เออ ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้เนาะ ฝากไว้เท่านี้นะคะกับช่องเมนูแมว ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กับตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กบ๊ายบาย กลับบ้านเนาะ <laughs>